คนที่สะสมนาฬิกามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากได้นาฬิกาที่มันแตกต่างออกไปอยากได้มีอะไรที่แบบเฮ้ยอยู่บนข้อมือแล้วมันโดดเด่นมันไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยวันนี้ผมเลยเอาเรือนหนึ่งมาน่าสนใจแล้วก็ในราคาที่เบาๆนะครับมาให้เริ่มต้นกันกับการที่เราจะสะสม shape watch กันครับ สวัสดีครับผมนิจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคนที่สะสมนาฬิกามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากได้นาฬิกาที่มันแตกต่างออกไปอยากได้ทรงที่มันแปลกขึ้น shape ที่มันแปลกขึ้นหรือที่เราเรียกกันว่า shape watch เนี่ย มันทำให้มันดูแบบเออมันมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นแต่โดยปกติเนี่ยพวก shape watch เนี่ยข้อเสียคือราคาครับเพราะราคามันก็จะอยู่ประมาณเจ็ดหลักหรืออาจจะแปดหลักอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แม้ว่าเราจะจะชอบนาฬิกาแบบนี้เหลือเกินเนี่ยแต่มันก็แบบโอ้โหมันไม่ไหวจริงๆหรืออาจจะทำใจไม่ได้กับการซื้อนาฬิกาในราคานั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างแบรนด์อย่างเช่น เอ็ม บี แอนด์ เอฟ ก็ดีหรือว่าเป็น Jacob and Co ก็ดีเนี่ยซึ่งมันสวยมากๆผมว่ามันไม่ใช่มันเกินคำว่านาฬิกาไปแล้วแหละมันไปมันกลายไปเป็นงานศิลปะมันกลายเป็นประติมากรรมมันกลายมาเป็นแบบศิลปะแบบ abstract บ้างอยู่บนข้อมือของเราหรือแม้กระทั่งจะเป็นแบบที่สุดของกลไกที่อยู่บนข้อมือของเราเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่อยากจะแบบจ่ายเงินในระดับนั้นเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มมีทางเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นแล้ววันนี้ผมเลยเอาเรือนหนึ่งมาที่น่าสนใจแล้วก็ในราคาที่เบาๆนะครับมาให้เริ่มต้นกันกับการที่เราจะสะสม shape watch กันครับ ครับแล้ววันนี้นำนาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเป็น micro brand นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แบรนด์นี้เขาชื่อว่า HID นะครับก็คือเขาย่อมาจากคำว่า Heritage Innovative Design นะครับคือมันมีความ conflict กันนิดหนึ่งนะ Heritage มันก็แบบมีแบบประวัติยาวนานมา feeling มันเหมือนคล้ายๆจะเป็น Vintage Retro อะไรเงี้ยแต่ไม่เขามี Innovative ด้วยก็คือว่าเขามีการคิดที่แบบเป็นนวัตกรรมมีความคิดที่แบบแตกต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของดีไซน์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดแบรนด์ที่ดูน่าสนใจแล้วก็เป็นนาฬิกาที่น่าสนใจนะสำหรับผมนะผมถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆเรือนหนึ่งและเขาไม่ได้ทำแค่นาฬิกาที่น่าสนใจครับเขาทำกล่อง ที่น่าสนใจด้วยกล่องนี้ก็จะเป็นแบบกล่องไม้เคลือบแลกเกอร์สีดำอย่างดีนะเป็นพวกอะไหล่ต่างๆก็จะเป็นทองนะฮะ แล้วก็เปิดออกมาที่น่าสนใจกว่าก็คือว่าเป็นไงครับ <laughs> นี่คือกล่องนาฬิกานะครับ อันนี้ไม่ได้จะโฆษณาการพนันหรืออะไรแต่อย่างใดนะนี่คือกล่องนาฬิกาแต่ว่านาฬิการุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าคาสิโนนะครับก็คือเขา inspiration มาจากคาสิโนนั่นเองนะฮะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรามาดูตัวนาฬิกาแล้วเนี่ย นี่ครับ มันคือรูเล็ตดีๆ นี่เอง รุ่นนี้มีชื่อว่า Classic ที วัน ดี แปด นะครับ เป็นคาสิโนนะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนอะแล้วก็หน้าตามันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเกี่ยวกับคาสิโนแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันก่อนนะครับ เรือนนี้มันจริงๆแล้วมันมีการประกอบมาเป็น สอง ส่วนนะ คือจะมีตัวเรือนด้วย แล้วก็มีตัวเคสที่เป็นตัวกรอบเนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้มี layer ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยรวม frame ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ตัว lug to lug นะครับอยู่ประมาณ ห้าสิบ มิล ก็คือจะเป็นนาฬิกากลุ่มที่เป็นนาฬิกาสปอร์ต แต่ไม่ได้ใหญ่จนเวอร์เกินไปจนใส่ไม่ได้ เพราะว่า สี่สิบห้าคูณห้าสิบ เนี่ยเป็นไซส์ที่ข้อมือส่วนใหญ่ใส่ได้อยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฬิกาแนวเนี้ยที่เป็น shape watch แบบเนี้ยที่เป็นทรงแปลกๆ เป็นหน้าตาแปลกๆเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะใหญ่อยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนต้องการให้มันโดดเด่นใช่ไหมต้องการให้มันแบบเห็นแล้วสะดุดตาเนี่ย เพราะฉะนั้นไซส์เนี่ยก็สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวกระจกนะครับก็จะเป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็จะมี detail ด้านในที่ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปเล่ากันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ bun strap นะครับ bun strap ก็คือว่าเขาจะมีตัวเนี่ยตัวสายเนี่ยแยกออกมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะรองตัวเคสอีกทีหนึ่งปกติสายที่เป็น bun strap เนี่ยเมื่อก่อนมันก็อยู่ในนาฬิกาที่เป็นนักบินนาฬิกาที่เป็นรถแข่งนะเพราะเขาไม่ต้องการให้โลหะเนี่ยมันแบบมันมาแตะกับผิวเราเกินไปเพราะโลหะเวลาเย็นมันก็เย็นมากเวลาร้อนมันก็ร้อนมากใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอย่างเครื่องบินเนี่ยมันคงเจอเรื่องความเย็นเวลาขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศสูงๆหรือว่ารถแข่งที่มันมีความร้อนสะสมจากตัวรถจากเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเขาก็เลยมีตัว bun เนี่ยมารอง เพื่อให้ความปลอดภัยกับข้อมืออีกทีหนึ่งแต่เนี่ยปัจจุบันมันก็เป็นเรื่องของดีไซน์ละซึ่งอันนี้มันก็ทำให้ดีไซน์เลยเนี่ยมันดูเต็มมันดูใหญ่ขึ้น คือที่มันค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งดูหนาใหญ่ขึ้นอีกนะฮะแต่ผมว่าเขาเลือกใช้สีของหนังได้สวยนะสีมันจะออกเป็นสีน้ำตาลสี taupe นะครับ ซึ่งมัน match กับตัวสี rose gold ของตัวเรือนได้ค่อนข้างดี คือตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็น rose gold ที่เป็น PVD นะครับทั้งตัวเรือนแล้วก็ทั้งตัว frame นะเดี๋ยวจะแยกมาให้ดูนะที่บอกว่ามันแยกได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัว buckle เนี่ยก็จะเป็น PVD rose gold เหมือนกันนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาทำมิติได้ค่อนข้างแปลกมากๆนะฮะก็คือตัวขอบข้างนอกเนี่ยก็จะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะฮะแล้วก็เป็น PVD Rose Gold ที่เป็นลักษณะขัดด้านนะครับ ส่วนตัวเรือนที่อยู่ด้านในเนี่ยที่เป็นตัวเรือนทรงกลมเนี่ยก็จะเป็น PVD Rose Gold ที่เป็นขัดเงานะครับแล้วก็จะมีดีไซน์ของน็อตสี่ตัว ซึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งให้ดูมันดูแบบดูบึกบึนมากขึ้น แล้วตัว frame ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนแบบ skeleton นิดๆด้วยนะก็คือมีการเสาะร่องนะครับ เพื่อให้อย่างแรกเลยผมว่ามันทำให้ดูมันมี detail อันที่สองเนี่ยผมว่ามันทำให้มันเบาลง เพราะคือ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบดูเรื่องโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างของอาคารที่มันเป็นโครงสร้างเหล็กนะหรือว่าเราลงก้มไปดูแบบบางทีรถยนต์ที่เป็นยุคใหม่ๆที่เขาทำเรื่องพวกช่วงล่างเนี่ยเขาก็จะมีการทำให้เป็น skeleton แบบนี้เหมือนกันเพราะว่าความแข็งแรงมันเหมือนเดิมแต่ว่าเขาสามารถลดน้ำหนักลดชิ้นส่วนลด material ที่ใช้ได้นั่นก็คือความประหยัดที่มากขึ้นด้วยเพราะมันเบาลงทุกอย่างมันก็ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นในแง่ของรถยนต์นะอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบทำให้เบาขึ้นเยอะมากแต่ผมว่าในเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันทำให้ดูแบบลงตัวมากขึ้นแล้วพอเขาใช้วิธีการขัดแต่งที่มันต่างกันเนี่ยคือตัวเรือนด้านในที่เป็นทรงกลมเนี่ยเป็นขัดเงาใช่ไหมที่เราบอกเนี่ยแรกแล้วตัวเฟรมที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเป็นการขัดด้านเนี่ยเวลาเรามองด้านข้างเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเห็นมองทะลุเข้าไปว่าแบบเฮ้ยด้านนอกมันเป็นขัดด้านด้านในมันเป็นขัดเงามันทำให้มันมีมิติที่สวยมากขึ้นด้วยนะครับคราวนี้มาดูกันที่ไฮไลท์ดีกว่าไฮไลท์ของเรือนนี้อย่างที่บอกนะมันเป็นนาฬิกาคาสิโนนะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยจะให้ specific ลงไปมันก็คือรูเล็ตนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ที่มันน่าสนใจมากๆคือเริ่มต้นเลยก็คือว่าตัวเลขหลักชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะเป็นแดงสลับดำซึ่งก็เหมือนวงล้อของรูเล็ตอยู่แล้วใช่ไหมที่เป็นแดงสลับดำก็คือเลขหนึ่งถึงสิบสองนะครับแล้วก็มีตัวด้านในนะครับด้านในก็จะมีเลขสลับกันนะครับเป็นเลขหนึ่งถึงสามหกนะครับก็คือเป็นวงล้อของรูเล็ตนะครับแล้วก็สิ่งที่แบบเก๋มากๆเลยนะครับด้วยความที่บอกว่ามันคือรูเล็ตนะแล้วมันเป็นรูเล็ตจริงๆนะก็คือเขาจะมีลูกบอล ทองเหลืองนะครับ อยู่ด้านในด้วยซึ่งมันก็จะเวลาเราขยับข้อมือเนี่ยมันก็จะวิ่งวนไปรอบๆแล้วก็พอถึงจุดที่มันหยุดมันก็จะมีร่องให้ลูกบอลเนี่ยเข้าไปอยู่เหมือนกับเวลาเล่นรูเล็ตเลยนั่นแหละเออมันสนุกได้ด้วยคือเอาจริงผมมันเอาไปเล่นเกมได้ด้วยนะคือมันสามารถเอาเนี้ยไปเป็นรูเล็ตได้เลยเช่นบางคนอยากจะทายที่ให้มันลงที่เลขอะไรแล้วออกเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันสามารถที่จะสนุกได้แล้วก็อีกอย่างนึงที่ทำออกมาได้เก๋มากๆคือตัววินาที คือตัววินาทีปกติมันก็จะเป็นเข็มวินาทีอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่วินาทีตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเป็นเหมือนแกนหมุนของวงล้อรูเล็ตนั่นเองมันก็จะเป็นแกนกากบาทสีทองเนี่ยแล้วก็ค่อยๆหมุนไปช้าๆช้าๆซึ่งแบบมันดูเก๋มากๆนะครับแล้วเพื่อนๆถามว่าเอ้าแล้วมันจะดูเวลากันยังไงล่ะเนี่ยมีแต่เรื่องรูเล็ตมีแต่สีอะไรเต็มไปหมดเลยเวลาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงตัวเลขที่อยู่บริเวณหนึ่งถึงสิบสองนาฬิกาที่เป็นขอบด้านนอกนะครับโดยที่ตัวเข็มเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็นสีมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นแบบ skeleton นะเพื่อให้เห็นตัวเลขอยู่ชัดเจนอยู่นะครับโดยที่สีเหลืองเนี่ยจะเป็นเข็มชั่วโมงนะครับแล้วก็สีขาวก็จะเป็นเข็มบอกนาทีซึ่งทั้งหมดมันจะเหมือนลอยอยู่ความรู้สึกคือมันเหมือนกับสามเหลี่ยมเนี่ยมันลอยอยู่แล้วมันก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆรอบสิบสองนาฬิกานั่นเองนะก็ผมว่ามันทำออกมาได้ดูเก๋มากนะคือถามว่ามันดูเวลาง่ายเหมือนเข็มปกติไหมไม่ <laughs> ตอบเลยว่าดูยากนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันเท่ไหมมันเก๋ไหมผมว่ามันตอบโจทย์นั้น เครื่องนะครับเขาบอกว่าเป็น in-house caliber หนึ่งเจ็ดสาม นะครับก็คือเป็นเครื่อง automatic นั่นเองนะฮะแต่สเปคที่ให้มาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่ามี power reserve ถึง สาม วันนะก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง plus เนี่ยนะก็คือได้มากกว่า สาม วันด้วยนะครับสเปคของตัวเรือนเนี่ยยังกันน้ำถึง หนึ่งร้อย เมตร เห็นเป็นนาฬิกาแปลกๆ แบบนาฬิกาเล่นๆ เหมือนของเล่นเงี้ยเฮ้ยสเปคเขาให้มาจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่นาฬิกาเรือนนี้บนข้อมือกันครับ ครับและนี่คือ HID Classic ที วัน ดี แปด Casino บนข้อมือของผมนะครับ ข้อมือของผมเส้นรอบวง หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะ นาฬิกาเรือนนี้อย่างที่บอกนะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า มิล ถ้ารวมเฟรมแล้วด้วยนะ แล้วก็ตัว lug to lug อยู่ที่ ห้าสิบ มิล เพราะฉะนั้นเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยเต็มแน่นอน มันจะดูใหญ่ดูแบบดูเด่นมากอะ่ะ เออ คือเดินไปไหนนี่คือเด่นมากๆนะครับ แล้วคือนาฬิกาเนี่ยถ้าเราชินสักพักหนึ่งอย่างผมเนี่ยใส่มาดูมาสักพักเนี่ยเอ้ยดูเวลาไม่ยากดูเวลาไม่ยาก แต่ถ้าเกิดใครเห็นแบบแรกนี่อาจจะดูว่าเฮ้ยเวลามันดูตรงไหนอะไรเงี้ยและที่เก๋มากๆเนี่ยทุกครั้งที่เราพลิกข้อมือขึ้นมาดูนาฬิกาเนี่ยเฮ้ยมันจะมีไอ้ลูกบอลเนี่ยตัวที่เป็นลูกรูเล็ตเนี่ย มันจะอยู่ให้เราแบบเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็คือมันเหมือนมันมีอะไรเล่นอยู่บนหน้าปัดน่ะมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหแบบวิลิศมาหราอะไรมากแต่ผมว่า มันเก๋ดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นนาฬิกาที่สนุกอะไรอย่างนี้ดีกว่ามันคือนาฬิกาที่สนุกมันไม่ได้เป็นนาฬิกาที่แบบเป็นนาฬิกาเมื่อกี้นี้ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าเคสเรือนนี้มันแยกออกมาเป็นสองส่วนนะมันมีตัวเรือนแล้วก็มีตัวเฟรมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันทำยังไงเนาะคราวนี้ด้วยสายที่มันเป็นสายแบบบันแบบนี้เขาก็จะมี Quick Release ที่อยู่ด้านในนะครับก็เราก็สามารถที่จะใช้ใช้เล็บเนี่ยจิกแล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาได้แบบนี้เลยง่ายๆนะครับโอเคพอถอดสายออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านี่คือตัวเรือนนะที่เป็นอย่างนี้ก็คือเป็น rose gold คราวนี้ตัวเคสเนี่ยกับเฟรมเนี่ยมันอยู่แยกกันวิธีการถอดก็คือว่าเราจะต้องคลายเม็ดมะยมออกมานะครับพอคลายเม็ดมะยมออกมาเนี่ย ดึงออกมาปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะแยกออกมาเป็นสองส่วน ได้เลยนะครับ นี่ แยกมาเป็นสองส่วนแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวเรือนก็จะเป็นเคสแบบนี้แทน ซึ่งตัวเรือนที่เป็นเคสแบบนี้เราสามารถใส่ นาฬิกาเฉพาะแค่นี้ด้วยก็ได้นะไม่ต้องมีเฟรมอันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ย มันดูบางลงคือมันไม่ได้เป็นตัวเรือนหนาแล้วเพราะว่า พอเราถอดตัวเฟรมออกไปเนี่ย ตัวเส้นผ่านศูนย์กลางของนาฬิกาเนี่ยมันจะอยู่แค่สามสิบแปดมิลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูครับและนี่คือ คาสิโนที่ถอดเฟรมออกไปแล้วนะเป็นไงมันกลายเป็นคนละลุคพอสมควรเลยนะอันนี้มันดูเป็นนาฬิกาคลาสสิกมากขึ้นนะครับถึงแม้เม็ดมะยมอาจจะดูใหญ่นิดนึงนะแต่ผมว่าด้วยความที่ทุกอย่างมันดูแบบอลังอยู่แล้วอะด้วยความที่มันเป็น shape watch อะมันก็เลยดูแบบแปลกอีกแบบหนึ่งดีเดี๋ยวเรามาดูข้อมือนะครับ เอ้ยผมว่ามันดูมันดูเบาลงเยอะเลยอะมันดูเบาไม่ใช่ไม่ใช่น้ำหนักที่มันเบานะแต่ความรู้สึกคือมันแบบ เออมันดูเบามันดูกลมมันดูคลาสสิกขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะดูแบบ อวกาศอะดูเป็นเหลี่ยมๆอวกาศนึกภาพถึงแบบ แต่อันนี้มันก็จะดูแบบเออดูแบบดูเรียบร้อยขึ้นดูออร์แกนิกมากขึ้นดูมีความแบบกึ่งกึ่งจะมีความวินเทจผสมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูรู้สึกว่าใส่ง่ายขึ้นนะครับไม่ได้เบาลงหรืออะไรมากนะเพราะว่าตัวเฟรมตัวนี้มันแบบเบาค่อนข้างมากเลยแหละเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักเลยแต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกที่มันเบาลงเขาสามารถที่จะเปลี่ยนเฟรมด้วยความที่มันแยกออกเป็นสองส่วนใช่ไหมเฟรมเนี้ยเราสามารถซื้อเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ด้วยนะอาจจะเพิ่มความสนุกขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าเราอาจจะเลือกซื้อเฟรมสีดำเลือกซื้อเฟรมสีที่เป็นสีเงิน silver อะไรเงี้ยหรือสีเทาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะสนุกกับการแบบเปลี่ยน เฟรมให้มัน match ต่างๆนะนี่ยังไม่รวมสายนะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรือนนี้ความหนาไม่ได้เยอะนะครับแม้จะรวม sapphire ที่เป็นโดมแล้วด้วยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสิบห้ามิลเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วที่มันดูหนาเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งจากตัวสายที่เป็นลักษณะเป็นสายแบบ bun แบบนี้ด้วยเพราะมันมีตัวรองอีกอันหนึ่งใช่ไหม เฉพาะสายอย่างเดียวก็ซัดเข้าไป สามถึงสี่ มิลแล้วครับถ้าเราเปลี่ยนสายที่ไม่เป็นลักษณะสายที่เป็น bun คือเป็นสายปกติทั่วไปหัวสายอยู่ที่ยี่สิบสองมิลนะครับถ้าเราเปลี่ยนสายอื่นเนี่ยมันจะยิ่งบางกว่านี้อีก นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่เฟรมไปด้วยเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ bun เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะรู้สึกรำคาญเวลาเฟรมมันไปแบบเนี่ยมันมาโดนตัวเราแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ คันๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะใส่แบบไม่เอาเฟรมเนี่ยผมเชื่อว่าไปเปลี่ยนสาย อื่นเนี่ย จะทำให้นาฬิกามันดูแบบกลายเป็นอีกเรือนหนึ่งเลยดูเนี้ยบดูแบบเป็นนาฬิกาอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดอยากให้มันดูอลังมากๆเนี่ยอยากให้ดูแบบโหมันเห็นแล้วแบบสะดุดตา ใครก็มองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากเข้ามาคุยด้วยอย่างเงี้ยผมว่าถ้าใส่เฟรมเข้าไปเนี่ยมันสวยมากๆครับเมื่อกี้อย่างที่บอกนะว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของนาฬิกาเรือนนี้นอกจากดีไซน์ที่มันค่อนข้างจะแบบ แปลกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นนาฬิกา shape watch อื่นๆอย่างอย่างเช่นพวก เอ็ม บี แอนด์ เอฟ หรือว่าแบรนด์อย่าง Jacob and Co อะไรพวกนี้พวกเขาก็เจ็ดหลักแปดหลักกันแต่เรือนนี้เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ครับ สี่หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คือโอเคนาฬิกาหลักหมื่นมันไม่ใช่นาฬิกาที่ถูกนะมันไม่ใช่หลักร้อยถูกไหมแต่ว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้เทียบกับ แบรนด์อื่นๆที่เขาทำมาแรงขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยนี่คือประตูการก้าวเข้าสู่การสะสม shape watch ได้เลยนะผมมองอย่างนั้นนะใครที่ยังอยากได้แบบนาฬิกาทรงแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยแล้วแบบ ยังไม่มั่นใจว่าแบบเฮ้ยซื้อมาบางคนอาจจะมีเงินเยอะพออยู่แล้วนะซื้อเป็นล้านเป็นสิบล้านก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่แค่รู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าใส่ไปแล้วจะชอบหรือเปล่าเราเห็นแล้วเหมือนสวยดีเห็นคนอื่นใส่สวยดีเราใส่จริงๆแล้วเราจะชอบไหมเนี่ย บางทีถ้าเกิดไปซื้อที่มันแพงมากๆมาเนี่ย มันจะกลายเป็นความทุกข์เพราะว่ามันจะติดมือและนาฬิกาพวกนี้ต้องบอกจริงมันต้องคนรักจริงๆมันไม่ใช่ว่าจะขายกันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อมาแล้วไม่ชอบเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากเริ่มต้นลองดูแบบว่าแบบเฮ้ยใส่นาฬิกาแบบนี้แล้วมันใช้ในชีวิตจริงได้ไหม มันใช่ไหม เราชอบไหม ผมว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ และใครที่อยากได้นาฬิกาที่แบบ conversation starter อ่ะคือหมายถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาเนี่ย นาฬิกาแนวเนี้ยที่เป็น shape watch ทั้งหมดเนี่ยผมว่าแบบมันไม่รู้จะทำไง เราใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปเนี่ยผมใส่นาฬิกาอย่างเงี้ยไปเนี่ย ทุกคนต้องหันมามองนาฬิกาผมแน่นอน แล้วทุกคนก็ถามว่าเฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันนาฬิกาอะไรทำไมมันมันเท่อย่างนี้แล้วเราก็มีเรื่องเล่าเรื่องคุยเอ้ยนี่มันมีรูเล็ตนะ กล่องมันเป็นแบบนี้นะ คือเราสามารถไปเล่นได้เลยเนี่ย มีชิปให้ด้วยนะ คือโอ้ชิปนี่ออกแบบมาดีด้วยนะ มันไม่ใช่พลาสติกห่วยๆนะเพราะนี่เป็นเหมือนชิปในคาสิโนจริงๆอะเนี่ย ดู feeling ของการจับแล้วเนี่ย เนี่ยนะครับ มีชิปมีอะไรให้เล่นหมด เลขให้มาเรียกว่ามาแทงก็ได้นะครับ คือไม่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันนะ คือผมมองให้เป็นเกมสนุกสนุกเวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูก อยากจะแบบอ่าลูกวันนี้มาเล่นรายการอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำเป็นเกมเหมือนเป็นบอร์ดเกมอย่างหนึ่งได้นะ ก็คือเขาให้มาที่แบบ คือมันสนุกอะว่างั้นเถอะนะ ใครอยากได้นาฬิกาสนุก ใครอยากได้นาฬิกาที่เป็น shape watch นะครับ แล้วก็ไม่อยากจ่ายตังค์แพงอยากเริ่มต้นง่ายๆเนี่ยผมว่าลองดู HID Casino เรือนนี้กันนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับสำหรับเรือนนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เรือนนี้ คนที่เอาเข้ามาก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยก็คือพี่เล็ก เอส เอส ซี Timepiece ของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าพี่เล็กเลือกมาเนี่ยพี่เล็กดูมาแล้วแน่นอนว่าเรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ราคาดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเห็นบอกว่ามีส่วนลดด้วยนะ ก็ลองดูนะเดี๋ยวผมใส่โค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อไปตามลิงก์ ไลน์ที่ให้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครับผมนิจจากรายการ Time Machine ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ